สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม December นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะ กรอบราคาของที่ Daily ชัดมากแล้วนะจ๊ะ วันนี้กรอบล่างอยู่ที่
ตอนนี้ต้องกินล่ะ
หนึ่งเจ็ดแปดสี่จุดแปดศูนย์ นะคะ
บ่เล่น
แล้วก็กรอบด้านบนนะคะ อยู่ที่หนึ่งแปดหนึ่งสี่จุดหนึ่งเจ็ดเหมือนเดิมนะคะ
กินล่ะ ไม่กินอยู่
สัญญาณกดดันก็มาเหมือนเดิม แต่ราคากดไม่ลงนะคะ โอเค มาดูที่เทรนนะ
จักของแซ่บเกิน
เทรนตอนนี้อย่างขามาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แท่งราคานะคะ เริ่มขึ้นมายืนเหนือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสในการขึ้นไป test หนึ่งแปดหนึ่งสี่ นะคะ ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะแม้ว่าสัญญาณกดดันจะมานะคะ
อืมว่าไปอยู่ป่า ไปเป็นไรกัน
เพราะว่าวันนี้นะคะ แรงซื้อที่ time frame นี้ค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะ เห็นมันกำลังจะตัดขึ้นเลเวลศูนย์ใช่ไหม แรงขายไม่มีเลยนะ โอเค เพราะฉะนั้นโอกาส test ยังมีอยู่แต่ไปช้าไปเร็วเดี๋ยวไปเช็คที่ time frame ย่อยกัน มาดูที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้กรอบราคา สี่ ชั่วโมงเซตตัวอยู่ระหว่าง resistance ที่ หนึ่งแปดศูนย์แปดจุดสามห้า นะคะ กับ support ที่ หนึ่งเจ็ดแปดห้าจุดเจ็ดแปด นะคะ ซึ่งราคาก็ปรับตัวขึ้นสูงมาตั้งแต่เมื่อวานกับเมื่อวันก่อนเนาะ เพราะว่า เมื่อวันก่อนก็วิ่งอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงของวันก่อน แต่ว่าวันนี้ เซตตัวใหม่นะคะ กรอบกว้างอยู่ประมาณ สองพัน กว่าจุดนะคะ test หลายรอบอยู่ทีเดียวนะ หนึ่งแปดศูนย์แปด บริเวณนี้นะคะ แล้วตอนนี้สัญญาณ red มาก็ยังกดไม่ลงนะคะ โอเค มาดูแรงซื้อแรงขาย เทรนนะอย่างขึ้นมาเป็นขาขึ้นเต็มตัวแล้วนะตอนนี้ แรงซื้อแรงขายตอนนี้แรงซื้อนะคะ พักตัวนิดนึง ไม่นิดแหละ ก็เยอะอยู่แต่แรงขายมันไม่มี เพราะฉะนั้นมันกดไม่ลงนะคะ เพราะว่า เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบ เป็นเชิงแบบว่าวิ่ง sideway อยู่ชิดชายแดน หนึ่งแปดศูนย์แปด ถึง หนึ่งแปดหนึ่งสี่ นั่นเองนะคะ โอเค ถ้าเราดูระดับ over ของที่ time frame นี้นะจ๊ะทุกคน ก่อนหน้านี้ที่มันขึ้นสูงมาติดที่ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ อ่ะ มันยังไม่ใช่ over ขั้นสุดนะ หมายความว่าถ้ารอบนี้นะคะ ถ้ามันกดไม่ลง มันมีโอกาสที่จะ test สูงมากกว่าระดับ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ นะคะ เพื่อที่จะสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นของ time frame สี่ ชั่วโมงให้จบนั่นเองนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ไหม โอเค เช็คก่อนนะ ที เอช หนึ่ง นะคะ ตอนนี้ราคาถูกบีบอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ ระหว่าง หนึ่งแปดศูนย์สี่ กับ หนึ่งแปดศูนย์แปด นะคะ บีบมาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเลยทีเดียวนะ ยังไม่ได้ไปไหนไกลมาก โอเค แต่เราเห็นสัญญาณ over ของมันนะคะ balance กันแล้วนะ แต่กดไม่ลงนะ เพราะตอนนี้ time frame นี้แรงขายก็ไม่มีเหมือนกัน trend turn เป็นขาขึ้นแล้วนะคะ สามสิบ สามสิบ ก็ balance แล้วนะจ๊ะ สิบห้า สิบห้า ก็ over ระดับเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวตัดสินของเขาก็อยู่ที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเราเห็นว่าตอนนี้ราคามันติด sideway อยู่ในกรอบแคบๆ หนึ่งแปดศูนย์สี่ ถึง หนึ่งแปดศูนย์แปด นี่เองนะคะ หมายความว่าแรงขายไม่มีเลยในทุกๆ time frame เพราะฉะนั้นจุดวัดใจสำคัญคือบริเวณนี้นะครับ หนึ่งแปดศูนย์สี่ นะครับ ถ้าราคามันไม่หลุดมันมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไป test ให้จบๆที่ time frame สี่ ชั่วโมง คือ test หนึ่งแปดหนึ่งสี่ ให้จบนั่นเองนะคะ โอเค แล้วถ้า test ได้จริงๆเนี่ยคือแรงซื้อที่ time frame สี่ ชั่วโมงที่พักตัวอยู่ตอนนี้นะครับ ควรจะฟื้นหรือว่ามาเต็มได้อีกรอบหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่จะขึ้นมาถึงได้สุดระยะสวิงด้านบนนั่นเอง สุดระยะสวิงด้านบนวันนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดสองสามจุดเก้าห้า นะ โอเค แต่ในกรณีที่มันอยากวิ่งแรงๆ แล้วไปเกินระยะสวิง เลเวลถัดไปของ resistance อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แต่วันนี้จะเป็นไปได้ไหม หนึ่งแปดสี่เก้า นะคะ วันนี้จะเป็นไปได้ไหม เพราะว่าวันนี้นะครับ อย่าลืมว่าพรุ่งนี้เป็นคริสต์มาสอีฟนะจ๊ะทุกคน รู้สึกว่าวันหยุดของตลาดโลหะนะครับ จะหยุดทั่วโลกอยู่นะ ระวังด้วยนะคะ วันนี้ใครเทรดก็อย่าเพลินมากนะครับ เดี๋ยววันหยุดแล้วจะแหงวนะ เดี๋ยวก็ไม่วิ่งนะ อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค โอเค ทีนี้เห็นแล้วล่ะว่าแรงซื้อยังเยอะอยู่ในหลายๆ time frame ทีนี้มาเช็คเลเวลของ support สิ
ข้าวได้อีแม่เขาว่า
ถ้าหลุดจาก
เอาเจ้าเอาผ้าค่ะ
แนววัดใจสำคัญที่ หนึ่งแปดศูนย์สี่ เนี่ย เลเวลถัดมาของ support อยู่ตรงไหนนะคะ ถัดมานะคะคือกรอบล่างของ time frame สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะคะที่ หนึ่งเจ็ดแปดห้าจุดเจ็ดแปด นะ โอเค แล้วก็กรอบล่างของ time frame daily นะที่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ถือว่าเป็นบริเวณเดียวกันแล้วกัน โอเค ถ้าเกิดว่าเขาจะวิ่งติดอยู่ในกรอบก็คงจะเป็นโซนนี้แหละนะครับ แต่ว่าบอกแล้วนะว่าต้องผ่านแนววัดใจสำคัญนะที่ หนึ่งแปดศูนย์สี่ นะ หลุดนะถึงจะลงมาถึงตรงนี้ได้ แต่ถ้าไม่หลุดก็มีลุ้นขึ้นไป test ข้างบนนะครับ แต่เราบอกไว้ก่อนเผื่อแบบว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะช่วงนี้ตลาดใกล้ปิด โอเค สุดระยะสวิงด้านล่าง เอาอย่าเพิ่งสุดสิ <laughs> support ถัดมานะคะ ที่ถัดจากกรอบ daily นะคะ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะ แล้วก็สุดระยะสวิงข้างล่างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหกหก จุดหกสี่ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปภาพรวมของราคาวันนี้นะคะ อิทธิพลของขาขึ้นยังคงเยอะอยู่ แล้วก็แรงซื้อก็ยังคงมีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่หลุดแนวสำคัญที่เราพูดไปแล้วเมื่อกี้นะคะ มันก็จะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองนะคะ ก็บางทีก็เผื่อมันจะเทสแหลมๆลงมาเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะไม่ยืนแท่งก็ได้ หมายถึงว่ามุดลงมาไม่ได้นะอาจจะแหลมได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ก็เป็นได้นะ แต่ถ้ามันไม่หลุดบริเวณนี้ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย ยังไงฝั่งขาขึ้นก็ยังได้เปรียบนั่นเองนะคะ โอเค ระมัดระวังในการเทรดด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ